สุโขทัยนับเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่น่าท่องเที่ยวครับในช่วงนี้
นอกจากจะเป็นเมืองเก่าแก่โบราณ ยังมีประวัติศาสตร์ที่น่าหลงใหล ให้เราได้ค้นหา โดยทริปนี้นะครับ ผมตั้งใจมาที่นี่โดยเฉพาะ บอกได้เลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่ผมประทับใจมากๆ และอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ดูเผื่อใครสนใจจะได้วางแผนเที่ยวตามผมครับ โดยทริปนี้ผมจะพาทุกคนแผนท่องเที่ยวชุมชน OTOP
นวัตวิถีชุมชนวัดโบสถ์ตำบลเมืองบางขลัง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย
โดยการมาครั้งนี้ผมจะพักที่นี่1คืน เพื่อได้ร่วมกิจกรรมต่างๆทั้งหมดของชุมชนที่ได้เตรียมไว้
พอมาถึงทางชุมชนก็ได้ต้อนรับด้วยน้ำมะขามแดง เครื่องดื่มเย็นๆ รสชาติหอมหวานอมเปรี้ยวอร่อยมากๆเลยครับ
และไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับมะขามที่มีสีแดง มีใครเคยเห็นกันบ้างครับ หลังจากเดินทางมาหลายชั่วโมงก็ได้พักผ่อนให้หายเหนื่อย
เจ้าของที่พักจะได้เตรียมกรวยดอกไม้เพื่อนำไปถวายอนุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิต
สำหรับใครที่มาเที่ยวหรือผ่านไปผ่านมา ก็อย่าลืมแวะเข้ามากราบไหว้กันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผมจะพาทุกคนไปยังวัดเขาเดื่อเป็นอีกหนึ่งวัดที่คนส่วนมากมาไม่ถึง
หรืออาจเป็นเพราะว่าที่นี่มีวัดเป็นจำนวนมาก หรืออย่างไรก็ตามวัดนี้ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหา เข้ามาช่วยกันปรับปรุงตลอดเวลา พอเรามาถึงก็จะต้องเดินขึ้นไปประมาณ1กิโล โดยทางขึ้นไปยังด้านบนตอนนี้ได้เทคอนกรีตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถขึ้นลงได้อย่างสบายเลยครับ โดยที่นี่มีประวัติเรื่องราวมากมาย เดี๋ยวเราลองมาฟังกันครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเมื่อก่อนจะเป็นโบสถ์
เป็นเจดีย์ค่ะ
เจดีย์
เป็นเจดีย์ก็คือทรงหกเหลี่ยมค่ะ ที่ว่ากรมศิลป์เข้ามาตรวจจากฐานนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าข้างบนนะเป็นลักษณะแบบไหนก็เลยไม่ได้มีการ บูรณะค่ะ
ครับผม
แต่คราวนี้ว่าก็คือที่เกิดเป็นหลุมอยู่เนี่ย เพราะว่า มีการเล่าตำนานกันว่าสมัยก่อนนะมีคนมาขุดเพื่อที่จะหาของหาสมบัติอะค่ะ หาสมบัติต่างๆ เสร็จแล้วนะคะ พอขุดหาสมบัติเนี่ย ซึ่งข้างล่างเหมือนจะเป็นอุโมงค์อยู่อะค่ะเขาเลยมาบังเพื่อที่จะไม่ให้มีคนมาขุด
โดยข้างบนนี้นะครับสันนิษฐานว่าจะเป็นเจดีย์หรือกรุสมบัติ โดยคนในสมัยก่อนได้เอาหินก้อนใหญ่มาบัง และด้านล่างคาดว่าน่าจะเป็นอุโมงค์เข้าไปครับ โดยข้างบนวัดเขาเดือนี้ก็ยังมีร่องรอยในอดีต ให้เราได้เห็นได้ศึกษา ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาเที่ยวกันนะครับ จุดต่อไปผมจะพาทุกคนมาวัดโบสถ์เป็นอีกหนึ่งวัดที่สำคัญของชุมชน วัดโบสถ์หรือเรียกกันว่าวัดโบสถ์เมืองบางขลัง เนื่องจากที่นี่นะครับตั้งอยู่ใกล้เมืองบางขลัง เดิมจุดที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับเป็นวัดร้าง และต่อมาชาวบ้านได้อพยพเข้ามาบุกเบิกทำไร่ทำนา แล้วได้นิมนต์หลวงพ่อหยวกดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสรูปแรกของสำนักสงฆ์จนหลวงพ่อหยวกมรณภาพสำนักสงฆ์ก็เริ่มทรุดโทรมกลายเป็นวัดร้าง ภายหลังได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดโบสถ์ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2551 ก่อนที่จะขุดหลวงพ่อขาวขึ้นมา ได้มีเรื่องเล่าขึ้นมาว่าราวพุทธศักราช
2530 มีชาวบ้านฝันว่ามีพระพุทธรูปถูกฝังอยู่ใต้ดิน จึงได้มีการขุดขึ้นมา ติดกับพื้นที่วัดโบสถ์คาดว่าอายุราวพุทธศตวรรษที่ 18 จากที่ผมได้ฟังเรื่องเล่า พระพุทธรูปที่ได้ขุดขึ้นมา ยังทรงเป็นสีขาว ภายหลังได้นำมาประดิษฐานที่วัดโบสถ์ในอุโบสถหลังที่ 2 เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ 2553 โดยมีพระครูพิพัฒน์สุตตากร เจ้าอาวาสวัดโบสถ์ได้ออกแบบและคุมงานก่อสร้างเอง รวมศิลปะผสมผสานวัฒนธรรมของ 6 ชนชาติ ทั้งลาว จีน กรีกโรมัน ขอม ไทย และอินเดีย ของจริงจะบอกว่าสวยมากๆเลยครับ โดยเฉพาะภาพวาดด้านใน บอกได้เลยครับว่ามีความละเอียดอ่อนปราณีต ทุกภาพเหมือนมีชีวิตจริงเลยครับ และอีกหนึ่งประวัติที่ชาวบ้านพูดถึง ณ บริเวณรอบวัดนี้ ทุกคนจะเห็นเตาหุงขนาดใหญ่ ซึ่งคาดการณ์ว่าในอดีตจุดนี้เป็นจุดรวมตัวซ้อมรบ ใครที่ได้มาก็จะเห็นร่องรอยในอดีต ให้เราได้ดูได้ศึกษา ใครที่สนใจก็สามารถแพลนท่องเที่ยวมากับผมได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับมาที่พัก โดยวันนี้เจ้าของโฮมสเตย์ได้เตรียมสำรับพื้นถิ่นไว้ให้เรามากมาย ก็จะมีแกงหยวกกะทิสด ผัดขนุน น้ำพริกกะปิ แต่ละเมนูของที่นี่นะครับ หาทานได้เฉพาะถิ่นเท่านั้น เพราะทุกเมนูผ่านกรมการพัฒนาชุมชนได้เข้ามาช่วยพัฒนาเป็นสำรับอาหารพื้นถิ่นสำหรับนักท่องเที่ยวตามโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ตามแนวคิด อินท้องถิ่น อินนวัตวิถี ใครที่มาท่องเที่ยวตามผม รับรองได้เลยนะครับ ว่าอาหารถูกปากทุกคนแน่นอน หลังจากทานอาหารเสร็จ เราก็จะมาร่วมกิจกรรม สานตะกร้าอเนกประสงค์ จากเชือกกล้วย กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นอาชีพเสริมของคนในชุมชนนี้เลยครับ ตัวเชือกที่จะนำมาสานก็นำมาจากเปลือกกล้วย จากนั้นฉีกเป็นเส้นๆ และนำไปตากให้แห้ง ก็สามารถนำมาสานเป็นเครื่องใช้ต่างๆ ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานครั้งแรกของผมเอง จะบอกว่าน่ารักมากๆ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน โดยการนำเชือกกล้วย มาสานเป็นกระเป๋า และนำมาสานเป็นเครื่องใช้ต่างๆ ฝีมือของคนในชุมชนนี้จะบอกว่าสวยมากๆเลยครับ และกิจกรรมสุดท้าย ผมจะพาทุกคนมาทำขนมที่หาทานได้ยาก นั่นก็คือขนมปรงครับ โดยแป้งที่ใช้นำมาจากลูกต้นปรง
พืชหายากที่พบได้ในจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งจะบอกว่าหายากมากๆ โดยขนมนี้นะครับ ก็จะนำแป้ง กะทิ น้ำตาล ลงผสมรวมกัน จากนั้นนำไปตั้งไฟอ่อนๆ คนจนกว่าแป้งจะสุกใส แล้วนำลงมาเทในถาดครับ จากนั้นก็รอให้เย็นหรือเซ็ตตัว โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูด ลองทานดูแล้วจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยครับ ตัวแป้งของขนมก็จะมีความหอมเฉพาะตัว ชาวบ้านที่นี่บอกว่าผมโชคดีมากๆเลยครับที่ได้ทาน และวันนี้ผมก็ได้พาทุกคนเที่ยวและทำกิจกรรมทั้งหมด หากใครที่สนใจก็สามารถวางแผนตามผม สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ YouTube นวัตวิถี และ Facebook OTOP นวัตวิถี ทุกคนสามารถวางแผนการท่องเที่ยว 2 วัน 1 คืนได้เลยนะครับ